เรื่องราวสยองขวัญสุดหลอนประจำค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องเล่าจากประทีปชายหนุ่มผู้มีชื่อเสียงด้านการถ่ายทำสารคดี เกี่ยวกับสถานที่ลี้ลับ และอาถรรพ์เขาได้ยินเรื่องราวของป่าคำสาปมานาน และด้วยความที่ต้องการสร้างผลงานชิ้นโบแดง เขาจึงตัดสินใจเดินทางมายังป่าแห่งนี้ พร้อมกับทีมงาน โดยไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้านที่พยายามห้ามปราม ในเขตอุทยานแห่งชาติ จังหวัดหนึ่ง มีผืนป่าส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านในท้องถิ่น เรียกขานกันว่า ป่าคำสาปหรือป่าอาถรรพ์ที่แห่งนี้เงียบสงัดและเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ปกคลุมจนแทบไม่เห็นแสงตะวัน ว่ากันว่า ป่าแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ คนเฒ่าคนแก่ ผู้หญิงและเด็กที่ถูกนายทุนใจร้าย หลอกมาขุดหาขุมทรัพย์โบราณที่ฝังอยู่ใต้ผืนดิน ในยุคสงครามโลกครั้งที่ สอง แล้วสังหารหมู่ทิ้งศพไว้ที่นี่ เพื่อหวังปกปิดความลับและฮุบสมบัติทั้งหมด วิญญาณเหล่านั้นไม่สามารถไปสู่สุคติได้ จึงวนเวียนอยู่ เพื่อรอคอยการแก้แค้น และจะคอยตามหลอกหลอนทุกคนที่บังอาจก้าวล้ำเข้าไปในเขตอาธรรมของป่าแห่งนี้ เมื่อปทีปและทีมงานมาถึงป่าในยามบ่ายแก่ๆ อากาศเริ่มเย็นยะเยือก จับขั้วหัวใจ กลิ่นอับชื้นของดินและใบไม้แห้งคละคลุ้งไปทั่ว บริเวณ แสงอาทิตย์เริ่มริบหรี่ลงเมื่อพวกเขาก้าวลึกเข้าไปในป่า เสียงสัตว์ป่า เงียบสงัด ผิดปกติ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ที่ดังวีดวิวราว กับเสียงกระซิบจากความว่างเปล่า ขณะที่เดินสำรวจป่า ปะที่พบกับซากบ้านไม้เก่าๆ ที่ผุพังจนแทบจะกลืนหายไปกับต้นไม้ใหญ่ รอบๆบ้านมีเศษข้าวของเครื่องใช้เก่าๆ กระจัดกระจายอยู่ ราวกับถูกทิ้งร้างมานาน หลายสิบปี นี่คงเป็นที่พักของชาวบ้านที่ถูกสังหารหมู่ ประทีปสั่งให้ทีมงานติดตั้งกล้องและ อุปกรณ์บันทึกเสียงเพื่อเก็บภาพและเสียงบรรยากาศภายในป่า ทันใดนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กก็ดังขึ้นแผ่วเบา จากหลังบ้านไม้เก่า เสียงนั้นเศร้าโศกและน่าเวทนา ประทีปและทีมงานพยายามตามหาต้นเสียง แต่เสียงนั้นกลับดังวนเวียนไปมาจนจับทิศทางไม่ได้ อากาศภายในป่าเริ่มหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆ จนมองเห็นลมหายใจ กลางดึกคืนนั้น ขณะที่ประทีปและทีมงานกำลังพักค้างคืน อยู่ในที่พักที่กางไว้ใกล้ซากบ้านไม้เก่า พวกเขาก็ได้ยิน เสียงคร่ำครวญโหยหวน ดังขึ้นจากรอบทิศทาง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น ราวกับมีคนหลายร้อยกำลังทรมานพร้อมกัน ประทีปพยายามตั้งสติ และสั่งให้ทีมงานเปิดเครื่องบันทึกเสียงและกล้องทุกตัว ทันใดนั้น เงาร่างทมิฬจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นรอบที่พัก เงาเหล่านั้นดูบิดเบี้ยวผิดรูป บ้างก็ไม่มีแขนขา บ้างก็มีเศียรษะเอียงผิดรูปผิดร่าง พวกมันคือ วิญญาณของผู้คนที่ถูกสังหารหมู่ ดวงตาของพวกมันเรืองแสงสีแดงก่ำจ้องมองมาที่ประทีปและทีมงาน ด้วยความอาฆาต ทีมงานของประทีปเริ่มกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว บางคนพยายามวิ่งหนี แต่ราวกับมีพลังงานบางอย่าง ตึงร่างของพวกเขาไว้ วิญญาณเหล่านั้น พุ่งเข้าใส่พวกเขาพร้อมกัน เสียงกรีดร้องโหยหวนปะปนกับเสียงฉีกกระชากเนื้อดังก้องไปทั่วป่า ประทีปรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง ราวกับถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือก ที่พุ่งเข้าสู่จิตวิญญาณ แสงสว่างในดวงตาของเขากำลังริบหรี่ลงทุกที ภาพในอดีตผุดขึ้นในสมองของประทีปอย่างรวดเร็ว ภาพการสังหารหมู่ที่โหดร้าย ภาพการทรมานผู้คนอย่างไร้ความปราณี ภาพขุมทรัพย์ที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ศพของคนบริสุทธิ์ ประทีปตระหนักได้ว่า ป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่สิงสถิตของวิญญาณธรรมดา แต่มันคือสุสานที่มีชีวิต สุสานที่เต็มไปด้วยความแค้นและความอาฆาตที่ถูกกักขังมานานหลายสิบปี และตอนนี้มันกำลังจะดึงเขาลงไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน ประทีปพยายามที่จะกรีดร้อง แต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอ เขาสัมผัสได้ถึงความมืดมิดที่กำลังกลืนกินจิตวิญญาณของเขา แสงสว่างในดวงตาของ ประทีปดับลงไปในที่สุด ร่างกายของเขาล้มลงสู่พื้นดินอย่างช้าๆ ดวงตาของเขาเปิดค้าง จ้องมองไปยังความมืดมิดของป่า ใบหน้าของเขายังคงบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว ป่าแห่งนี้ก็ยังคงเงียบสงัดและเต็มไปด้วยความมืดมิด และความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ภายใน และในยามค่ำคืน เสียงคร่ำครวญโหยหวนยะ นงคงดังก้องจากป่า ราวกับกำลังรอคอยเหยื่อรายต่อไปที่จะบังอาจล่วงเกิน หรือก้าวเท้าเข้ามาใน ป่าคำสาป ทุกเรื่องราวที่เล่ามา มีส่วนที่เป็นจริงอยู่เสมอ และบางทีเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ได้จบลงแค่ในคลิปวิดีโอ ถ้าคุณอยากรู้ว่ายังมีเรื่องลี้ลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในเงามืดอีกบ้าง อย่าลืมติดตามเราในครั้งหน้า แล้วคุณจะรู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรที่คุณไม่เคยเห็นอีกเยอะ